พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองน่านครับในช่วงการหาเสียงผมได้มีโอกาสออกพบปะพี่น้องประชาชนทำให้ทราบถึงความปรารถนาของพี่น้องประชาชนคืออยากเห็นเทศบาลเมืองน่านเป็นเทศบาลของประชาชนใช้จ่ายภาษีให้เป็นไปตามความต้องการของประชาชนและอยากให้เจ้าหน้าที่เอาใจใส่รับผิดชอบต่อความเดือดร้อนของประชาชน ผมจะให้ความสำคัญในความต้องการดังกล่าว กระผมได้ปรึกษาหารือหลายฝ่ายเห็นว่าเทศบาลเมืองน่านควรจะยังคงวิสัยทัศน์เดิมต่อเนื่องต่อไปคือเทศบาลเมืองน่านเมืองแห่งคนอายุยืนคืนถิ่นเอกลักษณ์เมืองเก่าเรามุ่งเป็นชุมชนแห่งปัญญาปรารถนาสู่สังคมคุณภาพ พี่น้องประชาชนครับจากวิสัยทัศน์ที่กล่าวมาประกอบกับหน้าที่ภารกิจตามพระราชบัญญัติเทศบาลที่ใช้อยู่ในปัจจุบันและความคาดหวังของประชาชนกระผมได้กำหนดนโยบายออกเป็นเจ็ดด้านพอสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง นโยบายเทศบาลเมืองน่านของประชาชนโดยการบริหารจัดการที่ดีและมีส่วนร่วมส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนรับรู้การทำงานของเทศบาลเพื่อความโปร่งใสและเป็นธรรมอบรมให้ความรู้พัฒนาศักยภาพทุกภาคส่วนเพื่อให้มีทัศนคติที่ดีมีการทำงานอย่างมีแบบแผนมีการทำงานเป็นทีมมีเป้าหมายที่วัดผลสำเร็จได้ สอง นโยบายด้านสาธารณสุขด้วยวิสัยทัศน์เมืองแห่งคนอายุยืนเราจะเพิ่มความรู้ด้านการอนามัยส่วนบุคคลและชุมชนส่งเสริมความรู้ด้านการป้องกันโรคส่งเสริมกิจกรรมอาหารปลอดภัยสร้างความเข้มแข็งและความเข้าใจร่วมกันในการเอาชนะโควิด สิบเก้า โดยการใช้สื่อสารสาธารณะหลายทาง ส่งเสริมการออกกำลังกายจัดทำเมืองให้มีความปลอดภัยส่งเสริมการดูแลผู้สูงอายุผู้พิการโดยภาคีเครือข่ายและอาสาสมัครต่างๆ สาม นโยบายด้านเศรษฐกิจลดรายจ่ายเพิ่มรายได้สร้างโอกาสจากการท่องเที่ยวทำเทศบาลเมืองน่านให้เป็นห้องรับแขกของจังหวัดน่านจัดการภูมิทัศน์เมืองให้สะอาดและสวยงาม เพิ่มทักษะและโอกาสในการพัฒนาฝีมือไปสู่การผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ เปิดพื้นที่เพิ่มโอกาสในการหารายได้เช่นจุดผ่อนผันและถนนคนเดินเป็นต้น สี่ นโยบายด้านการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ที่เหมาะสมต่อการเป็นชุมชนแห่งปัญญาทั้งการฝึกอาชีพภาษาศาสนาศิลปะวัฒนธรรม พัฒนาโรงเรียน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้มีคุณภาพปลอดภัยจัดหลักสูตรท้องถิ่นที่มีความเหมาะสม จัดให้มีอาหารกลางวันคุณภาพดีกว่าปกติ เพื่อการเจริญเติบโตที่มีคุณภาพส่งเสริมงานประเพณีศาสนาศิลปะวัฒนธรรมให้มีความสามารถในการหารายได้ของชุมชน ห้า นโยบายด้านคุณภาพชีวิตและสังคมคุณภาพ เมืองต้องปลอดภัย มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีพื้นที่สร้างสรรค์ สร้างสังคมคุณภาพ มีส่วนร่วมในการจัดการสิ่งแวดล้อม ภัยพิบัติ ผ่านกลุ่มอาสาสมัครต่างๆ หก การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน นำปัญหาของชุมชนเข้าสู่กระบวนการประชาคม พิจารณาตามความเป็นไปได้ทางระเบียบกฎหมาย เพื่อปรับปรุงระบบสาธารณูปโภค กำจัดแหล่งเสื่อมโทรม แหล่งกำเนิดโรคระบาด พัฒนาพื้นที่แหล่งพักผ่อนหย่อนใจให้ชุมชน เจ็ด นโยบาย Smart City เมืองอัจฉริยะ ชีวิตอัจฉริยะ เพื่อน่านนครแห่งความสุข เมืองเก่าที่มีชีวิต ดำเนินการในระยะแรก สี่ ประเด็นก่อน คือพลเมืองอัจฉริยะ สิ่งแวดล้อมอัจฉริยะ การดำรงชีวิตอัจฉริยะ และพลังงานอัจฉริยะ ที่เหลือเราจะดำเนินการในระยะต่อไป นโยบายดังกล่าวจะเป็นแนวทางการบริหารพัฒนาเทศบาลเมืองน่าน ภายใต้ระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องตลอดระยะเวลาการดำรงตำแหน่ง เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองน่าน และทำให้เทศบาลเมืองน่านเป็นเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืน ขอบคุณครับ